สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมช่องโชคชัยชาแนลนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับเพิ่งเข้าวงการตกปลาครับผม วันนี้ผมจะพามาทำรำบ่มลูกยอนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ส่วนผสมก็จะมีนมเปรี้ยว ผมใช้ประมาณครึ่งขวดนะครับ รำผมใช้เป็นรำอ่อนนะครับ จะใช้เป็นรำคั่วหรือรำสดก็ได้นะครับ กะทิผมจะใช้เป็น ยี่ห้อนี้นะครับ กากมะพร้าวผมจะใช้2กรัมนะครับ แล้วก็จะมีน้ำหมักลูกยอ น้ำหมักลูกยอผมจะใช้ประมาณ250 ml นะครับ กะกะเอาเลยก็ได้ครับ เรามาทำการผสมกันได้เลยครับ รำผมจะใช้รำ1กิโลต่อน้ำหมักลูกยอ250 ml นะครับ ถ้า รำ2กิโลผมจะใช้อยู่ประมาณ500ถึง600 ml นะครับ น้ำหมักลูกยอ น้ำหมักลูกยอตอนนี้ผมหมักไว้ประมาณ2เดือนแล้วนะครับ 3-4 เดือนยิ่งดีครับ ยิ่งนานยิ่งดีนะครับ กากมะพร้าวผมใช้2กรัมนะครับ นมเปรี้ยวนะครับ นมเปรี้ยวผมจะใช้อยู่ครึ่งขวดนะครับ ประมาณนี้นะครับ กะทิผมจะใช้1กล่องเลยนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ น้ำหมักลูกยอ น้ำหมักลูกยอผมใช้ประมาณ250 ml นะครับ เอาทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ กะกะเอาเลยนะครับ นี่นะครับ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ สูตรนี้หมักไว้อยู่ได้นานนะครับ เวลาไปตกนะครับ ถึงหน้าหมายผสม ขนมปังนะครับ ผสมขนมปังและน้ำหน้าหมายได้เลยครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ทำการเก็บใส่ถุงเลยครับ ผมทำวันอังคารนะครับ ผมจะไปเล่นวันเสาร์ประมาณหมักไว้ประมาณ 4-5 วันนะครับ สูตรนี้เก็บไว้ได้นานนะครับ ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นเข้ามากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราไล่ลมออกให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ